สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาชวนมือใหม่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงให้มีเห็ดขายตลอดนะฮะ ปัญหาสำหรับฟาร์มเห็ดมือใหม่เนี่ยนะฮะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือเห็ดขาดช่วงนะฮะ พอเห็ดขาดช่วงแล้วแม่ค้านะฮะเขาก็ไม่อยากรับเห็ดเรานะฮะ อะไรทำให้เป็นปัญหาเห็ดขาดช่วงนะฮะ ปัญหาของเห็ดขาดช่วงเนี่ยเกิดจากนะครับ เกิดจากการที่เรารับเห็ดเป็นล็อตๆนะฮะ ยังไงก็สมมุติว่าเรานะครับมีโรงเห็ดอยู่หนึ่งโรงเรือนนะฮะ สามารถจุก้อนได้ สามพัน ก้อน เราก็สั่งเห็ดมาเลยครับ หนึ่งล็อต สามพัน ก้อน เสร็จแล้วก็เอาเห็ดเข้าโรงเปิดดอกนะฮะ เก็บไปจนก้อนเห็ดหมดอายุนะฮะ เสร็จแล้วถึงจะสั่งล็อตใหม่นะฮะ แล้วทำไมมันถึงขาดช่วง มันเกิดจากธรรมชาติของเห็ดนะฮะ เห็ดเนี่ยต้องขอเน้นย้ำว่าเขาไม่ได้ออกดอกทุกวันนะฮะ เขาจะต้องมีระยะเวลาพักก้อนนะฮะ ตรงนี้แหละครับ ช่วงที่เขาพักก้อนจะทำให้เราสูญเสียรายได้นะฮะ แล้วแม่ค้าก็ไม่มีเห็ด พอไม่มีเห็ดแม่ค้าก็ไม่อยากจะรับเห็ดเรา นี่คือปัญหาหนึ่งนะฮะของคนทำฟาร์มเห็ดมือใหม่นะฮะ ที่ไม่มีเห็ดส่งอย่างต่อเนื่องนะฮะ ทำให้ขาดโอกาสและขาดตลาดนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะฮะ วิธีที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้เรามีเห็ดอย่างต่อเนื่องนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เอาละครับ ผมจะชี้ให้เห็นแนวทางของการทำฟาร์มให้อยู่รอดนะครับ มันมีข้อมูลประมาณนี้นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับที่เราต้องทราบนะฮะ ก็คือต้นทุนการผลิตก้อนนะฮะ สิ่งนี้เราต้องทราบเสียก่อนนะฮะ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะทำให้ตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่นะฮะ อย่าดูแต่ตัวเลขรายรับหรือกำไรเพียงอย่างเดียวนะครับ ต้นทุนการผลิตก้อนเนี่ยนะครับสำหรับฟาร์มเห็ดนะครับ แต่ละฟาร์มนะฮะจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณก้อนละ สามบาทห้าสิบ ไปจนถึงก้อนละ สี่บาทห้าสิบ โดยประมาณนะฮะ แต่ละฟาร์มนะครับต้นทุนจะแตกต่างกันเนี่ยขึ้นอยู่กับ หนึ่ง ต้นทุนขี้เลื่อยฮะ แต่ละพื้นที่เนี่ยจะไม่เท่ากันนะฮะ อยู่กับระยะทางขนส่งที่ ซื้อขี้เลื่อยว่าไกลใกล้แค่ไหนนะฮะ สองนะครับ ค่าแรงทำก้อนนะฮะที่แตกต่างกัน บางฟาร์มนะครับจ้างแรงงานมาทำก้อนนะฮะส่วนบางฟาร์มทำเองในครอบครัวบางฟาร์มก็ใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยนะฮะก็จะช่วยลดต้นทุนต่อก้อนลงได้นะครับสามนะครับก็คือต้นทุนเชื้อเพลิงนะฮะสำหรับนึ่งก้อนเห็ดซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละฟาร์มนะฮะบางฟาร์มก็ใช้แก๊สบางฟาร์มใช้ฟืนแน่นอนว่าเชื้อเพลิงสองชนิดนี้นะครับต้นทุนย่อมแตกต่างกันนะฮะแต่โดยรวมๆแล้วนะครับต้นทุนสำหรับฟาร์มที่ทำก้อนเองนะครับก็จะไม่หนีอยู่ที่ระหว่าง สามถึงสี่ บาทกว่าๆประมาณนี้นะครับสำหรับรายได้จากก้อนเห็ดหนึ่งก้อนนะฮะเห็ดนางฟ้าภูฐานหนึ่งก้อนนะฮะจะให้ผลผลิตดอกเห็ดโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม ขีดนะฮะตลอดช่วงอายุ อายุของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ สี่ถึงห้า เดือนนะฮะหากเราคิดที่ราคา หกสิบ บาทต่อกิโลอ่าราคาขาย หกสิบ บาทนะครับก็จะได้เงินค่าดอกเห็ดต่อก้อนนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด บาทนะครับถ้าทำเป็นเห็ดแพ็คโฟมขายนะครับขายกันขีดหนึ่งก็ราวๆ สิบถึงสิบห้า บาทก็จะได้เงินค่าดอกต่อก้อนเห็ดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท จากตัวอย่างนี้นะครับจะแสดงให้เห็นรายได้จากดอกเห็ดต่อก้อนต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบห้า บาทต่อก้อนนะฮะต้นทุนค่าก้อน สี่ บาทนะครับเราเอาไปหักนะครับยังไงยังไงก็มีกำไรเหลืออยู่ที่ สิบเอ็ด บาทแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเราซื้อก้อนมาเปิดดอกนะฮะปัจจุบันนี้ก้อนก็จะขายอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด บาทนะครับก็จะได้กำไรที่ราวๆครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ดถึงแปด บาทเช่นกันนะฮะแต่ในความเป็นจริงนะครับมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปเนื่องจากยังมีอีกหลายๆปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะเช่นคุณภาพของก้อนเห็ดนะฮะแต่ละฟาร์มนะครับย่อมมีวิธีการผลิตก้อนที่แตกต่างกันนะฮะวิธีผลิตที่แตกต่างกันย่อมส่งผลต่อน้ำหนักสุทธิรวมแตกต่างกันไปด้วยนะฮะก้อนเห็ดที่ดีน้ำหนักก็จะได้ตามเกณฑ์ของเห็ดชนิดนั้นๆนะฮะก้อนเห็ดที่มีปัญหาน้ำหนักก็จะได้ต่ำกว่าเกณฑ์นะฮะรวมถึงหัวเชื้อข้าวฟ่างที่เราเอามาใช้ก็ส่งผลให้ผลผลิตของเรานั้นมีคุณภาพแตกต่างกันไปด้วยนะครับอันดับต่อมาคือฤดูกาลนะฮะฤดูกาลเนี่ยส่งผลต่อคุณภาพและการออกดอกของเห็ดอย่างชัดเจนนะฮะอย่างเช่นฤดูร้อนนะฮะย่อมไม่เหมาะกับการทำเห็ดนางฟ้าภูฐานเป็นอย่างยิ่งนะฮะแม้ว่าเราจะทำก้อนได้ดีแค่ไหนนะฮะแต่ว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อมันไม่เหมาะนะฮะการเกิดดอกของเห็ดก็ยากตามไปด้วยนะฮะ อันดับต่อไปเรื่องโรคราและแมลงศัตรูพืชนะครับผมช่วงปีแรกๆเนี่ยของการเพาะเห็ดนะครับเรามักจะไม่ค่อยเจอโรคระบาดนะฮะเนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันยังใหม่นะฮะแต่พอเราทำไปได้สักพักสักสองปีสามปีนะครับก็จะเริ่มสะสมพวกเชื้อราแมลงต่างๆนะฮะทำให้ก้อนของเราเนี่ยเสียหายนะฮะแล้วเห็ดก็ไม่ออกนะฮะส่งผลโดยรวมกับผลผลิตนะฮะ อันดับต่อมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศอีกเช่นกันนะครับแต่ว่ามันเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมของการออกดอกนะฮะพอสภาพอากาศมันเอื้อนะฮะเห็ดเขาจะออกดอกเป็นจำนวนมากนะฮะทำให้เห็ดเนี่ยล้นตลาดในบางพื้นที่นะครับทำให้ถูกกดราคาหรือแม้กระทั่งขายไม่ได้เลยก็มีนะครับผม ก็พอจะสรุปได้ว่านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เริ่มทำเห็ดใหม่ๆนะครับมักจะประสบปัญหาเดียวกันเลยก็คือเห็ดไม่พอส่งแม่ค้าหรือส่งได้ไม่สม่ำเสมอนะครับเนื่องจากว่าเห็ดนะครับเป็นพืชที่ไม่ได้ออกดอกทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีก้อนอยู่แค่ชุดเดียวนะฮะช่วงเวลาที่เห็ดเขาพักก้อนนะครับเขาก็จะไม่มีดอกนะฮะพอเราไม่มีดอกส่งแม่ค้าแม่ค้าก็ไม่อยากจะรับเห็ดเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงเห็ดมาพอสมควรแล้วนะครับอย่างน้อยอาจจะหกเดือนถึงหนึ่งปีนะฮะเราคิดว่าเราโอเคนะฮะกับอาชีพนี้เราก็ควรที่จะขยับขยายนะฮะมาทำก้อนเองเพราะว่า คุณภาพก้อนที่เราซื้อมานะฮะมันไม่สามารถควบคุมได้นะฮะบางครั้งเราอาจจะได้ล็อตที่ดีนะฮะก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรบางครั้งเราอาจจะเจอก้อนที่ไม่ดีก็ทำให้เสียหายขาดทุนได้นะฮะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับว่าการทำเห็ดให้อยู่รอดนะฮะจริงๆแล้วมันต้องอาศัยการพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะฮะถ้าเรายืมจมูกเขาหายใจนะฮะเราไม่สามารถควบคุมคุณภาพใดๆได้นะฮะตลาดของเราจะหายนะฮะพอตลาดของเราจะหายรายได้เราก็หายตามนะเพราะฉะนั้นแม่ค้าก็จะไม่อยากรับเห็ดเราทำให้เราก็ไม่อยากจะทำเห็ดต่อนะฮะก็เป็นที่มาที่ไปของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทำเห็ดใหม่ๆที่เลิกไม่ทำต่อนะครับผม ก็ฝากเอาไว้ให้พิจารณาดูนะครับถ้ามีโอกาสอยากให้ลองทำเองนะฮะมันจะได้พึ่งพาตัวเองแบบยั่งยืนนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากไว้ให้พิจารณาดูนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใคร ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วจะได้มีอะไรดีๆแบบนี้มาแนะนำมาแบ่งปันกันเนาะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ